สำหรับคู่ถัดไปครับชาติชายน้อยกับเข็มเพชรเข็มเพชรแจ้งไว้แล้ว 2,000 ครับชาติชายน้อยเข็มเพชร 2,000 พอครับ ทีมงานศิษย์ผู้ใหญ่วิชัยครับในคู่ถัดไป นะครับเข็มเพชรมีให้ 2,000 บาทครับบนเวทีครับยกแรกยกที่หนึ่ง แดงเพชรพันแท้น้ำเงินเพชรอาโน เพชรด้วยกันทั้งคู่เพชรไหนจะไฉไลกว่ากันครับดูผลงานของทั้งคู่ เพชรพันแท้มุมแดงครับน้ำเงินเพชรอาโน กางเกงตัวรักตัวโปรดของเขาเลยหลับเพชรอาโน นะครับปักที่หน้ากางเกงก็ชื่อเขาเอง ค่อยๆขยับสืบเท้าเดินเกมเข้าหาครับกระชับพื้นที่มาเรื่อยถีบซ้ายไว้เพชรอาโน เป็นมวยถนัดขวาด้วยกันครับกาดซ้ายออกขวาแข้งขวามาเบาๆทีนึงเพชรพันแท้ ถีบซ้ายไว้เพชรอาโน ถีบคืนบ้างเหมือนกันครับเพชรอาโน ขยับไม่ได้จังหวะไม่ออกครับ ค่อยๆโยกค่อยๆสร้างจังหวะให้กับตัวเอง ค่อยทักทายวัดระยะไปเรื่อย เกมวงนอกครับชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะกันอยู่ ยกแรกยกที่หนึ่ง ค่อยศึกษาเชิงชกของคู่ต่อสู้ แข้งซ้ายทีนึงแข้งขวาโต้ขึ้นมาเพชรพันแท้ ต่อยขวาลำตัวเพชรอาโน ได้กันเนาะ ลงตัวแล้วเด้อคู่ต่อไปครับชาติชายน้อยกับเข็มเพชร ข้างละ 2,000 จังหวะก็ยังไม่ออกครับ แข้งซ้ายของเพชรแท้ต่อยขวาสวนเข้าไปเพชรอาโน แข้งขวามา แข้งเข่าขวาไปเพชรอาโน แข้งซ้ายเพชรอโน เกมยกแรกยกที่หนึ่งครับกำหนด5ยกนะครับแรกโอ้เสียงดังฟังชัดเลยทีเดียวแข้งซ้ายนี้ของเพชรอโน ถีบซ้ายไว้เพชรอโน หมดยกที่หนึ่งครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวตามต่อยกสอง ลงตัวได้ที่ข้างละ 2,000 นะครับคู่ชาติชายน้อยสิทธิ์ผู้ ยกที่สองครับ เพชรพันแท้กับเพชรอโน แข้งซ้ายเพชรอโน แข้งขวาไปเพชรอโน ยังติดการติดบังของเพชรแท้อยู่ถีบซ้ายไว้ทีหนึ่งเพชรแท้ แข้งซ้ายเพชรอโน ขยับถีบซ้ายต่อยขวาโอ้โดน แม่เต็มหมัดเต็ม มือเหมือนกันครับตรงนี้กรรมการถึงกับต้องเข้าไปนับเลยทีเดียว นับถึง8ครับ ยังเปิดโอกาสให้อยู่ แข้งขวา ของเพชรพันแท้ ซ้ายพับไหล่เบาๆไปทีนึงเพชรอโนเพชรพันแท้แข้งซ้ายแรก ขวามาเพชรพันแท้ ถีบไว้เข้าขวาเติมมาเพชรอโน พยายามจะโต้ด้วยแข้งเหมือนกันครับเพชรพันแท้เดี๋ยวแค่วางแข้งขวาออกมา แข้งขวาเติมไปเพชรอโน แข้งซ้ายเพชรพันแท้ ขยับรอไม่ได้จังหวะก็ยังไม่ออกครับ ค่อยสร้างจังหวะให้กับตัวเองครับทั้งคู่ แต่ คิดเหมือนกันครับแข้งซ้ายแลกกัน แข้งซ้ายแลกกันอีกครั้งหนึ่งมาคุณทีผมที แข้งมาแข้งไปตั้งศอกแลกเข้าไปเพชรอาโน ขยับวางแข้งซ้ายคอยดักใส่โซ่ไว้เพชรพันแท้ หมดยกที่สองครับพักสักครู่เดี๋ยวตามต่อยกสาม ยกที่สาม เพชรพันแท้กับเพชรอาโน แข้งซ้ายเพชรอาโน ขยับเติมด้วยแข้งขวาตามไปเพชรอาโน พยายามสวนด้วยหมัดเหมือนกันเพชรพันแท้แข้งซ้ายไว้เพชรอาโน แข้งซ้ายทีหนึ่งเพชรอาโน ค่อยๆ ต่อยขวาตามของเพชรอาโน แข้งซ้ายมาโดนทีบทำลายจังหวะ แข้งซ้ายของเพชรอาโน แข้งขวาตาม ขยับต่อยขวาเข้าไปแข้งขวาโต้มาแข้งซ้ายขึ้น ถีบไว้เพชรอาโน กระชับพื้นที่เดินเร็วเข้าหาเพชรอาโนแข้งซ้ายคืนเพชรอาโน แข้งขวาซ้ายโต้ขึ้นมาเพชรพันแท้ ต่อยขวาของเพชรอาโนเพชรพันแท้พยายามตีด้วยเข่าซ้ายเพชรพันแท้ตีเข่าซ้าย แข้งขวาสวนกลับมาเพชรอาโน ซ้ายไว้ ถีบซ้ายไว้ แข้งซ้ายของเพชรอโน แข้งซ้ายเข้าไปเพชรพันแท้ วงในแม่กดไว้แม่ ยังกัน สอบอยู่ก็แข็งแรงดีด้วยกันทั้งคู่ครับเกมวงในยังไม่เปิด แข้งซ้ายไว้เพชรอโน ขยับไม่ได้จังหวะยังไม่ออก โยกเข้าหากระชับพื้นที่เข้าหาเพชรอโน ถีบซ้ายไว้เพชรพันแท้ แล้วถีบซ้ายอีกทีหนึ่งแข้งขวามา แม่เข้าหลุดเข้าหลวมโดนจังหวะหมุนวนออกมา เข้าขวาเพชรอโนเพชรอโนตีขวา เข้าขวาเข้าขวาเพชรพันแท้ เพชรพันแท้ตีขวา แม่จังหวะ จับได้ ใส่หนักถึงชุดเหมือนกันเพชรพันแท้ ถีบซ้ายไว้เพชรพันแท้ ถีบซ้ายไปหนึ่ง หมดยกสามครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวตามต่อยกสี่ แข้งซ้ายคิดเหมือนกันครับคิดเตะมาแม่แข้งซ้ายแข้งซ้ายเพชรพันแท้ แข้งซ้ายเพชรพันแท้ แข้งขวาตาม แข้งซ้ายซ้ายแรก แข้งขวาเข้ามาเพชรพันแท้ ตีซ้ายเพชรพันแท้เพชรพันแท้ตีซ้าย ขวาเพชรพันแท้ ขวาขวาขวา ตีขวาเพชรพันแท้ ดันไปดันมาดันมาแล้วลุกไป ศอกขวาของเพชรอาโนศอกขวาเพชรอาโนศอกขวาเพชรอาโนฟันศอกขวาเพชรอาโนตีขวาศอกขวา แม่กำลังเร่งกำลังมา โดนอันนี้กรรมการต้องเบรกต้องนับอีกครั้งหนึ่ง นับแตกอีกครั้งครับเริ่มใหม่ต่อยขวาเข้ามาฟันศอกฟันศอกขวาต่อยขวาฟันศอกขวา ฟันศอกขวาเพชรอาโนต่อยซ้ายต่อยขวาเข้ามาฟันศอกขวาเพชรอาโนฟันศอกซ้ายเข้ามาศอกขวาเพชรอาโน อาโนฟันศอกขวาเพชรอาโนฟันศอกขวา ฟันศอกซ้ายเพชรอาโนฟันศอกขวา เมื่อเห็นสภาพนักมวยไม่พร้อมที่จะสู้ต่อกรรมการก็เลยยุติเกมการชกครับผู้เซฟนักมวยครับเพชรอาโนครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไป โอ้โหพลิกไปพลิกมาหลายตลบเลยทีเดียว